พร้อมถ่ายนะครับ 5 4 3 2
พี่คะ ขอของ tie-in ด้วยค่ะ เพราะเราห่วงใยใส่ใจผู้โดยสารตลอดการเดินทาง เราจึงเตรียมนี่เลย Nok Care Kit
เสียเงินเพิ่มมาดิ
ฟรีค่ะสำหรับผู้โดยสารทุกเที่ยวบิน โดยผู้โดยสารสามารถรับ Nok Care Kit ได้ที่บริเวณทางเข้าของเครื่องบินค่ะ
แล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่เลยค่ะ ผ้าคลุมเบาะเอาไว้ที่บริเวณพนักพิงส่วนบนที่นั่งของผู้โดยสาร
ว้าว
ทิชชู่ทำความสะอาดแบบเปียก หน้ากากอนามัยเอาไว้สวมใส่ตลอดการเดินทางเพื่อตัวเองและส่วนรวมค่ะ อย่าลืมใส่ให้ถูกด้วยนะคะ โดยครอบให้ปิดปากและจมูก Very good เมื่อถึงจุดหมายปลายทาง ผู้โดยสารสามารถนำ Nok Care Kit มาทิ้งไว้ยังถุงที่จัดเตรียมบริเวณหน้าเครื่องค่ะ เพื่อลดการสัมผัสและแพร่เชื้อต่อผู้โดยสารท่านอื่น นกแอร์เพิ่มมาตรการทำความสะอาดแบบ Deep Cleaning พื้นผิวสัมผัส 34 จุดสำคัญด้วยค่ะ นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม